สวัสดี สบายดีครับ FC สุผู้สุคน พี่น้องไทยคอนสารทุกท่านเด้อ มื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้ดอก คืนนี้บ่าวคอนสารมาถึงห้องแล้วครับ เลิกงานดึกเนาะ เพิ่งสิฮอดห้องนี่น่ะ กำลังว่าสิเฮ็ดกับข้าวโชว์ FC ทุกคนเด้อมื้อนี้ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ครับ ข้าวน่ะกินอิ่มแล้ว แต่ว่าอยากกินกับเล่น รู้สึกว่ามันมีของเหลืออยู่ในห้อง มีตะไคร้ มีพวกข่า พวกขิงอะไรซี้แหม ต้นหอม หอมเลย หอมเลยก็คือหอมเปรย์เนาะ นะ แบบเนี้ย ทางไทยคอนสารเนาะ เพิ่นสิเอิ้นหอมชีฝรั่งนี่เนาะ เขาสิเอิ้นว่าหอมเปรย์ เอ้ย บ่แม่น ชีฝรั่ง ไอ้ไทยคอนสารสิเอิ้นว่าหอมเลย อันดับแรกก็บ่าวคอนสารขออนุญาตใส่เกลือก่อนเด้อ เกียเนาะ อยู่บ้านเฮาเอิ้นเกียเนาะ แม่นบ่สุคน เกีย เกียแกงเด้อ นี่เม็ดบักใหญ่เลย เพราะว่ามันเฮ็ดให้กับข้าวอร่อยที่สุดอะคือเกียแกง บ่แม่นเกียไอโอดีน แต่ก็เสริมไอโอดีนคือเก่านะ นี่นะเมนูเด็ดของเฮา ประมาณนี้ น่าสิเห็นแล้วเนาะว่าคือหยัง เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับ เอาง่ายๆ บ่ต้องยุ่งยาก อ่ะ ปาดออกก่อน ทุบก่อนจักหน่อย ใช้หลักการทุบแบบขี้คร้านครับ เว้าง่ายๆ เลย คนขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวก็สิประมาณนี้แหละ เอาง่ายๆ บ่ต้องยุ่งยาก เฮ็ดยากได้ก็คร้านเฮ็ด ใส่ลงไปเลยครับ เร็วๆ รวดเร็วทันใจ ฮากผักชีนำครับ ทุบๆ จักหน่อย พอแตกๆ มันสิได้กลิ่นหอม โยนลงไป เดี๋ยวน้ำสิแห้งก่อน หอม หอมกับกระเทียมนี่ยังก็เป็นของแม่อยู่เด้อ ที่แม่ส่งมาให้อยู่เนี่ย หอมกับกระเทียมอันนี้ ทุบพอแตกๆ พอแล้วครับ ขี้คร้าน ง่ายๆ เร็วๆ รวดเร็ว โว้ย ขออนุญาตเด้อ อย่าว่าสกปรกเด้อ แล้วก็กระเทียมเล็กน้อยครับ ง่ายๆ เด้อ อย่าบ่บอกเด้อว่าบ่าวคอนสารเฮ็ดหยังกิน ให้เดาไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นพริกซ้อนแดงเนาะ ที่ในสวนพริกของแม่ที่ต่างจังหวัดเพิ่นส่งมาให้ ก็คือสุดท้ายแล้วละ มีเท่านี้นะ บ่เหลือแล้ว ก่อนที่ใส่บักพริก บ่าวคอนสารขอใส่นี่ก่อน วุ้นเส้นเนาะ ลองเบิ่งก่อนเด้อ น้ำสิแห้งบ่ บ่ต้องแช่เส้นเนาะครับ ง่ายๆ เป็นคนขี้คร้านก็เลยเฮ็ดประมาณนี้นะ อ้าว ปิดฝา เบิ่งท่าทางแล้วบ่าวคอนสารน่าสิได้ใส่น้ำเพิ่ม ต่อมาเราก็มาทุบบักพริก ขออภัยในความมืดเด้อ กล้องมันก็สิมืดๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง ขยับเข้ามา ทุบก็พริกก็พอแตกๆ นี่แหละ ค้าน ความขี้เกียจของมนุษย์เนาะ ก็ยังว่านั่นแหละ ไผสิมาขยันปานนั้น เผื่อบางคนบ่มีครกมีสาก มีแต่อิหยังก็ทุบๆๆๆ ใส่เขียงไปเลย ได้อรรถรสได้รสชาติคือกันครับ บ่ต้องย้าน เฮ็ดกินง่ายๆ ถ้าเฮาอยู่ง่ายกินง่าย ทำง่าย มันก็สิถูกใจเฮา คันเฮาอยู่ยากกินยาก ชีวิตก็ลำบาก อืดบ่น้อเส้น น่าสิได้อยู่ดอก ขออนุญาตเพิ่มเติมน้ำมาจักหน่อยเด้อ ย้านมันบ่พอ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เดือดขึ้นแล้วครับ เว้าง่ายเลยว่าบ่าวอีสานเฮ็ดหยัง บ่าวคอนสารเฮ็ดอันนี้มื้อนี้ แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง แต่ว่าบ่าวคอนสารเป็นคนขี้คร้าน ก็เลยบ่อยากแช่วุ้นเส้น พูดง่ายๆ ว่าบ่าวคอนสารน่ะขี้เกียจ วันเนี้ยรู้สึกเหนื่อยแล้วมาจากการทำงาน เส้นที่ซื้อมาก็ไม่แช่ ปลากระป๋องทุกอย่างทุกสิ่งคืออยู่ในตู้เย็นมันมีอยู่แล้ว บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องซื้อเพิ่ม ซื้อแค่วุ้นเส้นอย่างเดียวห่อเดียว ประมาณ ไม่มั่นใจว่า 12 บาทหรือเปล่านะ แค่นี้แหละ กินง่ายๆ ลักษณะเหมือนก๋วยเตี๋ยวไปเลย อยากได้น้ำนัวมันเนาะ เทใส่ก่อนเลย เทน้ำนัวมันใส่ลงไปก่อน เนื้อมันยังใส่ตามหลัง มันยังบ่เละ อย่ามีพิธีรีตองมากมายครับ มันสิยาก เนี่ย เห็นบ่ครับนี่ แป๊บเดียวเอง ได้แล้ว หอมแล้วครับพี่น้อง คันถ้ามันออกไปในกล้องได้ก็คือสิออกไปตามแล้วละ แต่เสียดายที่ว่าในคลิปวิดีโอมันบ่มีอันนี้เนาะ มันบ่มีหยังเกาะ มันบ่มีกลิ่น อันดับแรกเลยครับ แนวที่บ่าวคอนสารขาดบ่ได้ ผงนัวเม็ดใหญ่ครับผม บ่แม่นเม็ดน้อยเด้อ เม็ดน้อยก็บ่แซ่บ สู้เม็ดใหญ่บ่ได้ บ่บอกเด้อ ไปตามหาเอา ว่ามันสิเป็นของบริษัทอันใดผลิต ลำดับต่อไปครับ น้ำปลาแดก เพราะเฮาแกงปลากระป๋องเนาะ ก็เป็นต้มยำ สีนัวครับ ขออนุญาตซิมก่อนที่ใส่ปลากระป๋องลงไป บ่ได้ เพราะว่าคอนสารเป็นคนกินเค็ม ต้องเพิ่มอีก 1 ช้อนเต็มๆ เลย เว้าง่ายว่าสองบ่วง นี่ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวคอนสารปิดฝาไว้ให้มันเดือดขึ้นมาจักหน้อยหนึ่งก่อน ทางอื่นเอิ้นว่าหยังเนี่ยครับนี่ นี่ อันนี้ ที่เฮาซดแกงอยู่นี่ เอิ้นบ่วงคือไทคอนสารคือกันบ่ เพชรบูรณ์ หล่มสัก หรือว่าจังหวัดเลย เอิ้นบ่วงบ่ เอิ้นกระบวงบ่เนี่ย ทางคอนสารเอิ้นบ่วงหรือกระบวงเนาะ แต่บ่ฮู้ภาษาทางอื่น ภาษาลาวทางอื่น ทาง บ่แม่นลาว เว้าผิด ขออภัย อีสานทางจังหวัดอื่นเอิ้นหยัง ขอโทษเด้อที่เว้าผิด เราเป็นอีสานกันแล้ว เราเป็นผู้เจริญแล้ว ขอโทษหลายๆ นี่ครับ ทุกคนอย่าคิดว่าเส้นมันไม่นุ่มนะ มันนุ่มแล้ว ไม่ต้องตัดก็ได้ หรือจะตัดก็ได้ แต่บ่าวคอนสารนะไม่ตัดหรอก ขี้เกียจ อ่ะ เนี่ย เริ่มได้แล้วนะเนี่ย ดูดิ ชิมอีกรอบก่อนนะ เผื่อไม่ถูกใจ ได้อยู่ เดี๋ยวหยอดน้ำปลาอีกมาจากช้อนหนึ่ง เดี๋ยวน้ำปลาหยอดรอบสุดท้าย พอแล้วเนาะ เพราะว่าบ่าวคอนสารบ่มักเส้นเละ เส้นเละๆ ไม่ชอบ ล้างจักหน่อย เพื่อความนัว พุ้นเด้ สูตรเพิ่น สูตรมั่วเพิ่น พุ้น สีสันเป็นตากินบ่พี่น้องว่า เอ้า เอฟซีว่ามันเป็นตากินบ่ ให้เบิ่งสีสัน สุดยอดบ่ อ่างเด้อ อันนี้เอามาอ่างซื่อๆ บ่าวคอนสารเป็นคนกินเค็มเนาะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ อันนี้เพิ่มน้ำปลามาจากบ่วงหนึ่ง พอดีเป๊ะ ตามรสชาติที่บ่าวคอนสารอยากกินเลย ต่อไปก็สิใส่หอม หัวหอมก่อน แล้วก็หอมเปรย์กับต้นหอมก็สิใส่ลงไปพร้อมกัน เว้าง่ายบ่าวคอนสารที่บ่มักผักเละ บ่มักวุ้นเส้นเละ บ่มักเส้นอะไรที่มันเละๆ มันกิน กลืนบ่ค่อยลงอะ บ่ได้เคี้ยว พริกก็บ่เผ็ดปานใดเด้อ เพราะว่าบ่าวคอนสารบอกว่า รู้สึกว่ากินเผ็ดหลายรอบดึกมันแสบท้องไหม นี่ก็ใส่ไปเลยเนาะ มันแล้วโลด ทีเดียวจบ ง่ายๆ ผักยุบก็ปิดไฟเท่านั้น พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ จั่งใดคอมเมนต์กันมาได้เด้อในคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อ บ่าวคอนสารก็ประสบการณ์ยังบ่หลายเนาะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อยู่ พอแล้วเด้อพี่น้อง ปิดแล้ว อุ้ย จัดการเลยเด้อ หกคือเก่าบ่น้อ น้ำเหี่ยบ่น้อมื้อนี้ เอา รอด สรุปแล้วบ่เหี่ย โอ้ย เหี่ยหน่อยนึง โอ้ย ขอโทษเด้อ กล้องมันสั่นเมื่อกี้นี้ พี่น้องว่าพอกินได้บ่ พอไหวบ่ครับ คลิปนี้ มาซิมนำกันเด้อ โอเค บ่าวคอนสารขอขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากช่องบ่าวคอนสารเดอะซีรีส์ไว้เด้อ ผู้ใดก็ได้ ทั้งเฮ็ดอาหารให้เบิ่ง ทั้งพาไปเลาะเที่ยว ทั้งพาไปแวะซื้อของ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ เดี๋ยวบ่าวคอนสารสิไปรีวิวเรื่องของกินให้ฟังเด้อ รอชมรอฟังกันได้เลยครับ โอเค คลิปนี้ขอฝากตัวไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณนะครับ นอนหลับฝันดีครับ บ๊ายบาย